ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจอดดักหน้ารถแล้วก็ค้นรถน้องรถตู้น้องอิง ก่อนเข้าบ้าน โอ้โห ลุงเข้าไปดูงงเลยทำไมเข้าไปค้นรถน้องอิงทำไมถึงจอดดักหน้าเจ้าที่ตำรวจนะครับ เหตุผลหลักเพราะอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ก็เมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ รถตู้น้องอิงเดินทางกลับจาก ปราจีนบุรี แสดงที่ปราจีนบุรี เป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะ ปิด ฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเดินทางกลับมาก่อนถึงบ้านสักประมาณ สิบกว่ากิโลก็จอดกินข้าวอยู่ข้างทางเนาะ ก็พ่อแม่น้องอิงน้องอุ๋งอิงก็มีพ่อลุง นะ แล้วก็ ครูหมอนอิง ช่าง แอล จี นะครับก็ลงไปกินข้าวกินปลากัน ขณะที่กินข้าวกินปลานั้นก็ มีรถเจ้าที่ตำรวจ นายหนึ่งนะครับ รถกระบะ จอด ขวางหน้ารถตู้ แล้วก็ลงไป เปิดรถตู้แล้วก็ ค้นสิ่งของในรถตู้ลูกสาว ยกขึ้นรถ ตำรวจคนนี้สุดยอดมาก ไม่รู้เหรอว่านี่รถน้องอุ๋งอิง ไม่รู้เหรอรถของซุปตาดัง ไม่รู้เหรอ รถของ อ่าอะไรนะ บุคคลตัวอย่างของจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายไม่รู้เหรอครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอประทานโทษไม่ได้ว่า แต่ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้โหไปรื้อของเอามากองอยู่ข้างทางเต็มไปหมดแล้วก็ขนของขึ้นรถ สักพักก็เรียกครูหมอนอิงลงมา แล้วก็ พาครูหมอนอิงขึ้นรถ แล้วขับรถจากไป สุดยอดนายตำรวจคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถ้าธรรมดาทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่มีหมายค้น ไม่มีนายตำรวจที่มียศ ในร้อยขึ้นไป ค้นแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้า แต่นี่ค้น โดยเจ้าของรถยังนั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกเลยมีครูหมอนอิงอยู่ในรถ กับลูกสาว สุดยอด เหตุการณ์แบบนี้ ลุงดูมาเป็นปีไม่เคยเกิดขึ้นนะมาเกิดขึ้นครั้งนี้แล้วพ่อเอกถ่ายคลิปได้ทัน เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดู แหมช่างกล้าจริงๆเลยไม่รู้ใครเป็นใครนะพ่อโจ รู้จักคนเยอะนะครับ รู้จักถึงเป็นรัฐมนตรีนะพ่อโจอ่ะ <laughs> แหม กล้าจริงๆนะสรุป นายตำรวจคนนี้คือ คือใครเนาะผู้กองหน้าฮาน แฟนคุณครูหมอนอิงนะครับมารับ คุณครูหมอนอิงกลับบ้านก่อน แยกย้ายกัน นะผู้กองหน้าฮานไม่รู้ว่าชื่อชื่อจริงจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ก็เป็นอะไรที่ สมกันดีนะครับก็เราก็ ไม่ได้ว่าอะไรโน่นนี่นั่นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลระหว่างคุณครูกับนายตำรวจเนาะคุณครูก็อายุ จะสามสิบแล้วว่ายี่สิบปลายๆแล้ว ก็ ใช้ชีวิตตามภาษาคนรุ่นใหม่เราก็เข้าใจได้เราไม่ได้ว่าอะไรแต่งงอ่ะพ่อเอกขึ้นหัว ตำรวจค้นรถ ตู้ น้องอุ๋งอิ๋งกลางทาง ก่อนเข้าบ้าน ตกใจคนดูแสนสี่แสนห้าแล้ว ลุงเลยเอามาเล่าซะเลย <laughs> ตำรวจค้นรถจริงๆดักค้นรถกลางทางยกของของครูหมอนอิงออกมากองแล้วก็ยกขึ้นรถนะเสื้อผ้าที่ไปหลายวันนะไม่ได้กลับมาไปทัวร์กรุงเทพประมาณ ห้าหก วันมั้ง ไม่ได้กลับมาก็ตำรวจคนนี้ก็เลยมารับไป นะครับเพราะว่า คุณอิงไปเช่าบ้านอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว ก็รับไปส่งบ้านเช่าอะไรประมาณนี้แล้วพากินข้าวกัน นะ จำชื่อใครรู้จักชื่อมั้งชื่อจริงอะแต่ชื่อชื่อเล่นเขาเรียกผู้กองหน้าห้านเนาะมีทั้ง ดูดิหลายช่องทำทั้ง YouTube ทำทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เป็นอะไรที่สนุกเฮฮานะครับคลิปนี้อย่าไปอะไรเยอะแยะแต่เนื้อเรื่องมันเดินมาประมาณนั้นก็ต้องปูไปตามนั้น <laughs> พูดแล้วมีความสุขนะครับใครสนใจที่จะหารายได้จากอากาศด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว สนใจที่จะหารายได้จากอากาศด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ให้ เข้าไปที่หน้าช่องลุงนะครับสนใจเรียนฟรีนะครับ เรียนฟรีเข้าไปที่ YouTube เข้าไปที่ YouTube หน้าช่องนะครับ ชื่อช่องบ้านทุ่งคาเฟ่เห็นไหมครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปทีที่หนึ่ง รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เป็นแถบลิงก์เห็นไหมครับก็กดไปที่ลิงก์นี่ แล้วก็กดไปที่ลิงก์ไลน์ด้านบนนะครับก็จะเข้าไปในห้องเรียนเรียนฟรี เรียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้นักเรียนสามร้อยเกือบเกือบสามร้อยหกสิบคนแล้วเข้ามาเรียนลุงสอนไปห้า อี พี แล้วครับเข้าไปเรียนย้อนหลังได้คนมาใหม่ สอนแบบศูนย์ตั้งแต่ศูนย์จนเป็นเลย จับมือทำนะวิเคราะห์คลิปให้ทุกคน หลายคนส่งการบ้านมาลุงก็วิเคราะห์กลับไปเยอะแยะมากมายเลยเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรานะครับปกติเราไปเรียนเสียตังค์เยอะนะ คนเรียนเสียตังค์เยอะบางคนเสียตังค์แล้วไม่ได้อะไรเลยแต่เนี่ยลุงสอนฟรีสอนจากโทรศัพท์จากอากาศให้พวกเราเรียนในอากาศนี่แหละมีโทรศัพท์ก็เรียนได้แล้วไม่ต้องเสียค่ารถค่าลามาหาลุงไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น อยู่กับบ้านเวลาตรงกันก็เรียนเวลาไม่ตรงกันก็เข้าไปเรียนย้อนหลัง คลิปย้อนหลังแล้วก็ส่งการบ้านมาให้ลุงตาม เข้าไปในห้องห้องห้องเรียนนะห้องเรียนอยู่ที่ไหน ห้องเรียนอยู่ที่นี่นะครับอยู่ในช่องนี่คลิก YouTube นะครับนี่นี่นี่ YouTube ช่องลุงเห็นไหมครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ช่องลุงอย่างนี้หาเจอช่องแล้วก็คลิกไปที่หน้าช่องฟึบ พอคลิกหน้าช่องมันจะเห็นลิงก์ตรงนี้ก็คลิกไปอีกทีนึง มันก็จะเห็นลิงก์ใช้ลิงก์ไลน์ตัวบนนะคลิกฟึบมันก็จะเข้าไปอยู่ในห้อง ไปเรียนด้วยการเรียนฟรีนะสอนด้วยหัวใจ นะ ผลปรากฏว่านายตำรวจพาน้องอีกน้อง ครูหมอนอิงไปเรียบร้อยงานนี้ <laughs> แต่น้องอีกก็กลับบ้านนะครับไปกินหลังจากกินข้าวข้างทางเสร็จก็กลับบ้านเตรียมตัววันนี้ก็ออกเดินทางจาก ศรีสะเกษไปบ้านแพงเพื่อที่จะไปออกรายการแมวล่านะพรุ่งนี้จะเป็นวันปิดวงซึ่ง เป็น นักร้องหมอลำคนแรกของวงการหมอลำที่มียอด มาลัย หลักล้านก่อนปิดวงเป็นเดือนๆนะ นะพอกันชัยไลฟ์สดมาลัยปิดวงเป็นล้านแล้วอะแล้วมาลัยวันเกิดอีกจากเท่าไหร่ เป็นคนแรกนะครับคนอื่นๆนี่ไม่ต้องพูดเลยไม่ใช่พระเอกนางเอกด้วยน้องหญิงนะแต่เป็น นักร้องนำเป็นคนนำวง เป็น ดาวเด่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใครจะเรียกในวงนะครับแต่ที่แน่ๆน้องช่วยเหลือคนในวงให้มีรายได้ตามไม่ได้รวยคนเดียวรวยกันยกคณะ รวยกัน แม้กระทั่งคนรอบข้างแม้กระทั่ง YouTube ช่องไกลๆ <laughs> ช่องลุงก็พอได้อยู่พอได้ค่าน้ำจิ้มนะครับ นี่แหละครับความสุขที่ลูกสาวมีให้เราเราก็ทำแบ่งปันให้มีความสุขกับคนอื่นนะใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยนะครับลุง ใครดูเท่ากับเอามาลัยให้น้องลุงโอนมาลัยให้น้องทุกเดือนหลักฐานมีไปดูได้เลยน้องอิงโพสต์ มีบ้าน ทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยมีมาลัยทุกเดือนนะทุกเดือนในหลังจากเงิน YouTube ออกลุงจะโอนทุกเดือน มากน้อยแล้วแต่รายได้นะครับแต่ลุงให้ทุกเดือน ให้แล้วแบบมีความสุขมาก แล้วก็ใครแวะเวียนมาทางภาคกลางเลยมาแถวเมืองกาญก็ แวะกินข้าวที่ร้านลุงนะครับชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะพิมพ์ใน Google บ้านทุ่งคาเฟ่ก็จะขึ้นแผนที่ขึ้นเลยมานั่งกินข้าวมานั่งคุยกัน ในฐานะเราเป็น เอฟ ซี ของน้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะบอกว่าพิเศษสุดสำหรับ เอฟ ซี ของน้องอิง มีส่วนลดให้ นะอย่าพูดดังเดี๋ยวคนรู้เยอะว่าเราใช้ให้เฉพาะ เอฟ ซี คลิปนี้แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย